มาเล่นกันแล้วเล่นกันแล้ว ติ๊ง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  ฝึกลูกแมวนะครับเพื่อความคล่องตัว เล่นกับลูกแมวสนุก ติ๊ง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 มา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 เร็ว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  ฝึกลูกแมวฝึกลูกติ๊ง โอ้โหโอ้โหคล่องมากคล่องมากเลย ฝึกความ คล่องตัวของ ลูกแมว มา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 นี่มานี่มานี่มานี่ นี่นี่นี่ โอ้โหเร็วมากเร็วมากเร็วมากลูกแมวอายุเดือนครึ่งเร็วมาก เร็วมากเร็วจริงๆเร็วจริงๆนี่จริงๆโอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไรโอ้โหโอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห เร็ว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 จริงๆนี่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 อ่ะนี่นี่ มามามา ซ้ายขวาซ้ายขวามาเร็วซ้ายขวาซ้ายขวาเอา ซ้ายขวาข้างหลังหลังหลบหลังหลบหลังมาม้วนม้วนม้วน ม้วนม้วนรอบนี้รอบนี้ โอ้โหคล่องมากนะครับคล่องมากครับลูกแมวอายุเดือนครึ่งคล่องมากนะครับ มาแล้ว มาแล้ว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  มาแล้วครับร่วมกันแล้วครับร่วมกันครับ ช่วยกันจับช่วยกันจับให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่ สมมติว่าหนูวิ่ง จับให้อยู่จับให้อยู่ จับให้อยู่จับให้อยู่บุ้มจับให้อยู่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  จับไม่อยู่จับให้ได้จับให้ได้ จับไม่ได้จับไม่ได้ มากระบะทรายกระบะทรายอ่ะจับให้อยู่ดิจับให้อยู่จับให้อยู่จึง ก็น่ารักมากนะครับลูกแมวอายุเดือนครึ่งนะครับ ไล่จับหนูที่จับหนู จับให้อยู่ ปุ๊บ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 โอ้โหโอ้โหคล่องมากคล่องมากนะครับโอ้โหเร็วมากเลยตัวนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ วนหนึ่งรอบวนหนึ่งรอบวนหนึ่งรอบลูกวนหนึ่งรอบอ่ะปุ๊บมานี่มาอันนี้ อันนี้มายึบยึบยึบ มานี่มานี่มานี่ เอาตัวใหม่ให้ตัวใหม่เล่นมั่ง มาตัวใหม่เล่นมั่ง พักยกพักยก ตัวนี้สงสัย เราต้องกระตุ้นให้ลูกแม่ออกมาเล่น เขาจะได้บริหาร กล้ามเนื้อขาเขานะครับโอ้โหเนี่ยคล่องมากเลย ติ๊ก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  โอ้โห โอ้โหโอ้โห นี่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  โอ้โห โอ้โห โอ้เร็ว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  โอ้โหเร็วจริงๆครับเร็วจริงๆ เร็วจริงๆเร็วจริงๆเร็วมากเลย เอาเปลี่ยนตัวเล่นเปลี่ยนตัวเล่น เปลี่ยนการเล่นนั่ง เปลี่ยนตัวเล่นเปลี่ยนตัวเล่น เปลี่ยนตัวเล่นตัวนี้เหนื่อยแล้วมั้งตัวนี้เหนื่อยแล้วให้ตัวนี้เล่นนั่ง ตัวนี้เล่นนั่งติ๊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 งโอ้โห โอ้โห ฝึกลูกแมวนะครับเพื่อความคล่องตัวโอ้โห ลูกแมวเดือนครึ่งเร็วมากเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ โหเร็วจริงๆ ช่วยกันจับจับให้ได้จับให้ได้ช่วยกันจับช่วยกันจับ ช่วยกันจับช่วยกันจับเอาให้อยู่เอาให้อยู่ โอ้โหเอาให้อยู่ เอาให้อยู่เอาให้อยู่เอาให้อยู่ เอาให้อยู่เร็ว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  เปลี่ยนตัวเลยเปลี่ยนตัวเลยโอ้สนุกดิโอ้เหนื่อย พักกันเนาะ พักพอก่อนนะ โอ้เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่เนาะ ขอบคุณนะครับติดตามรับชมคลิปนี้สวัสดีนะครับ